สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับห้องเรียนภาษาไทยครูปูค่ะ วันนี้ครูปูจะพาเด็กๆมาอ่านหนังสือภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่สองกันนะคะ บทที่สิบ เรื่องเข็ดแล้ว รู้จักคำนำเรื่อง ผุ ล้าง ทิ้ง ลุก แบ่ง ช้อน เก็บ ก้ม หก ผอม อ้วน อ้วก คราบ กล่อง กวาด เหลือง ลูกอม กางเกง ขยี้ ขนม ไข้สูง นอนซม เลอะ ล้อ ตาย ภาวะ พบ บ้วน ปวด อวด เปล่า อย่า เศษ ตรวจ แรงแรง ปิดเทอม ท้องเสีย สีเงิน ระวัง ปะปน น้ำตาล ยิงฟัน สงสัย ยกเว้น เชื้อโรค พยาธิ กติกา ตลก สกปรก อารมณ์ โรคติดต่อ เข็ดแล้ว ภูผาและน้ำใส มีเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อโจ เพื่อนเพื่อนชอบโจ เพราะโจอารมณ์ดี ไม่โกรธใคร ชอบพูดตลก โจอ้วน เพราะกินจุมาก โจชอบกินขนม ขนมที่ชอบ คือลูกอมและขนมกรุบกรอบ เขาไม่กินคนเดียว แต่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วย ภูผาและน้ำใสจะกินบ้างในบางครั้ง แล้วรีบบ้วนปากทันที โจมองอย่างสงสัย ขนมพวกนี้ทำให้ฟันผุง่าย น้ำใสเลยต้องระวัง ฟันถึงได้สวยอย่างนี้ไง น้ำใสยิงฟันให้เพื่อนๆดู ฮ่าฮ่าฮ่า โจหัวเราะเสียงดัง เอาน้ำอัดลมล้างปากก็ได้ อร่อยเสียอีก เย็นชื่นใจด้วย แต่น้ำอัดลมมีน้ำตาล ทำให้ฟันผุเหมือนกันนะ ภูผาพูด กินตั้งนานแล้ว ฟันไม่เห็นผุเลย โจยิงฟันให้เพื่อนดูบ้าง เห็นฟันเป็นคราบเหลือง มีเศษขนมติดตามซอกฟัน อี สกปรก โจคงไม่ได้แปรงฟันละสิ น้ำใสคิด โจทำท่าอวดเพื่อนมากไป ไม่ทันระวัง ขนมจึงหกหมดทั้งซอง โจก้มลงเก็บ อย่ากินนะโจ น้ำใสห้าม ภูผาเข้ามาดึงแขน ขนมสกปรกแล้วทิ้งเถอะ โจไม่ฟังเพื่อนห้าม ไม่เป็นไรหรอก เชื้อโรคไม่ทันเกาะ กินได้ไม่เป็นไร ว่าแล้วก็เก็บขนมกินต่อจนหมด โรงเรียนปิดเทอม ทำให้เด็กๆไม่ได้พบกันหลายวัน ยกเว้นคนที่บ้านอยู่ใกล้ๆกัน ก็ได้พบกันบ้าง พอเปิดเทอม เพื่อนพบว่าโจจะไม่พูดคุยกับเพื่อนๆ ไม่อ้าปากหัวเราะเสียงดังเหมือนเคย โจเป็นอะไรไป ไม่สบายหรือเปล่า ไม่เห็นคุยเลย ภูผาถาม ไม่ได้เป็นอะไร โจปฏิเสธ ตอนปิดเทอมเราปวดฟันมาก แม่พาไปหาหมอ หมอบอกว่าฟันผุ กินแต่ขนมหวาน แล้วไม่แปรงฟัน เลยต้องอุดฟันหลายซี่ โจอ้าปากให้เพื่อนดู เห็นจุดสีเงินที่อุดฟันหลายจุด เราเลยไม่อยากพูด กลัวเพื่อนล้อ โจเพื่อนรัก คงไม่มีเพื่อนคนไหนหรอก ที่อยากสนุกบนความทุกข์ของคนอื่น ภูผานึกอยากจะพูดอย่างนี้กับโจ ครูกิตติจะเตือนนักเรียนอยู่เสมอว่า ให้ล้างมือบ่อยๆ เพราะเชื้อโรคอาจมาอยู่ที่มือเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อเราใช้มือขยี้ตา หยิบของเข้าปาก เกาตามตัว เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายโดยง่าย การล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ เท่ากับล้างเชื้อโรคให้ออกไปจากตัว เด็กๆทุกคนทำตามครูกิตติ ยกเว้นโจ บางครั้งไปเล่นดิน มือยังเลอะ โจจะเกาตัว เช็ดจมูก ขยี้ตา พอเพื่อนเพื่อนเตือน โจก็เอามือเช็ดขากางเกงแรงๆ หัวเราะเสียงดัง และพูดว่า สะอาดแล้ว เชื้อโรคตายหมดแล้ว ตอนพักกลางวัน ภูผา น้ำใส และเพื่อนๆ นั่งล้อมวง กินอาหารที่เตรียมมา ใครอยากจะกินอาหารของใคร ก็ใช้ช้อนที่ยังไม่ได้เข้าปาก แบ่งอาหารให้เสร็จเสียก่อน เมื่อกินแล้วจะไม่ใช้ช้อนไปตักอาหารของคนอื่นอีกเลย ถ้วยน้ำก็ไม่ใช้ปะปนกัน เป็นการป้องกันโรคติดต่อได้เป็นอย่างดี โจทำตามกติกาของกลุ่มเพื่อน แต่ถ้าเพื่อนคนไหนกินไม่หมด โจจะกวาดอาหารนั้นมาใส่กล่องของตนกินจนหมด โจไม่ได้มาโรงเรียนหลายวันแล้ว โจหายไปไหน เพื่อนๆจึงไปเยี่ยมโจที่บ้าน โจนอนซมลุกไม่ขึ้น เราท้องเสียมาก อ้วกจนหมดแรง หมอบอกว่าอาหารเป็นพิษ และตรวจพบไข่พยาธิด้วย กินอะไรไม่ลงมาหลายวันแล้ว มีไข้สูง ดูสิเราผอมไปเลย เพื่อนเพื่อนพยักหน้าเห็นใจโจ สงสารโจจังเลย โจไม่ระวังเรื่องอาหาร ไม่รักษาความสะอาด จึงป่วยนาน คราวนี้โจคงเข็ดแล้วนะ อ่านเพิ่มเติมความรู้ อ่านสระ สระเออ อ่านว่า เออ อ่านสะกดคำ เลย พยัญชนะลอลิง สระเออ ตัวสะกดยอยักษ์ สะกดว่า ลอ เออ ยอ อ่านว่า เลย เดิม พยัญชนะดอเด็ก สระเออ ตัวสะกดมอม้า สะกดว่า ดอ เออ มอ อ่านว่า เดิม เพลิน พยัญชนะควบกล้ำพอพานลอลิง สระเออ ตัวสะกดนอหนู สะกดว่า พอ ลอ เออ นอ อ่านว่า เพลิน เลิก พยัญชนะลอลิง สระเออ ตัวสะกดกอไก่ สะกดว่า ลอ เออ กอ อ่านว่า เลิก เปิด พยัญชนะปอปา สระเออ ตัวสะกดดอเด็ก สะกดว่า ปอ เออ ดอ อ่านว่า เปิด เพิ่ม พยัญชนะพอพาน สระเออ ตัวสะกดมอม้า วรรณยุกต์ไม้เอก สะกดว่า พอ เออ มอ เพิ่ม ไม้เอก อ่านว่า เพิ่ม อ่านแจกลูก จอ เออ เจอ อ เออ เออ หอ เออ เหอ ทอ เออ เธอ ลอ เออ เลอ สระเออ มียอยักษ์สะกด จะลดรูปออ่าง ใช้รูปสระเอ ตามด้วยตัวสะกดยอยักษ์ กอ เออ ยอ เกย ตอ เออ ยอ เตย อ เออ ยอ เอย ขอ เออ ยอ เขย ผอ เออ ยอ เผย คอ เออ ยอ เคย งอ เออ ยอ เงย ลอ เออ ยอ เลย สระเออ มีตัวสะกด จะใช้รูปสระนี้ ปอ เออ งอ เปิง ฉอ เออ งอ เฉิง ชอ เออ งอ เชิง ดอ เออ นอ เดิน ขอ เออ นอ เขิน นอ เออ นอ เนิน ตอ เออ บอ เติบ ถอ เออ บอ เถิบ นอ เออ บอ เนิบ บอ เออ กอ เบิก ถอ เออ กอ เถิก ลอ เออ กอ เลิก กอ เออ ดอ เกิด ถอ เออ ดอ เถิด ทอ เออ ดอ เทิด ตอ เออ มอ เติม หอ เออ มอ เหิม พอ เออ มอ เพิ่ม ฝึกอ่านประโยค โจ อ้วนเพราะกินจุ เขาฟันผุ เพราะกินขนมหวาน น้ำอัดลมมีน้ำตาล ทำให้ฟันผุ โรงเรียนปิดเทอม เด็กๆไม่ได้พบกัน กินอาหารไม่สะอาด ทำให้ท้องเสีย อ่านคล่อง ร้องเล่น กินดีมีสุข กินขนมไม่แปรงฟัน กินทุกวันฟันจะผุ อ้วนมาก เพราะกินจุ อาจเจ็บป่วย น่าสงสาร ล้างมือก่อนทุกครั้ง ไม่พลาดพลั้งก่อนรับประทาน ควรระวังเรื่องอาหาร เห็นตกหล่นอย่าเก็บกิน ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้คุณปูด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ